กับขอโอกาสครับหลวงตา ก็ที่ผ่านมา 3-4 วันนี้ก็ได้เรียนรู้ที่หลวงตาสอน ก็เริ่มจะเข้าใจว่าอะไรคือ สังขารในขันธ์ห้า กับสังขารในปฏิจจสมุปบาท ก็หลวงตาอธิบายว่า ตัวพูดตัวคุยตัวที่ แสดงออกที่พูดคุยต่างๆที่เห็นอยู่เนี่ยตลอดเวลาเนี่ย ตัวนี้คืออวิชชาหรือ ที่ผมเข้าใจคือสังขารในปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมันพลตัวกับสังขารในขันธ์ห้า แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาท ก็คืออวิชชาเนี่ย เราก็เห็นว่ามันเป็นแค่สังขารตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนมันเหมือนกับ ผมจะใช้เรียกว่าเปลี่ยนจากสังขารในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยกลายเป็นสังขารในขันธ์ห้าก็คือเป็นตัวที่ถูกรู้ ทำงานพูดคุยอยู่ โดยที่ไม่มีตัวเรา อีกอันหนึ่งที่เพิ่งจะมาเข้าใจได้ก็คือว่า พอรู้ว่าเป็นสังขาร ที่เป็นอวิชชาแล้วเนี่ย เราก็แค่รู้แต่ไอ้คำว่าแค่รู้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมพลาดไปที่ว่า ไอ้แค่รู้เนี่ยคือ คำว่าแค่รู้เนี่ยคือว่ามันเป็นการเอาตัวเราไปรู้ มันคำว่าแค่รู้แค่รู้คราวนี้มาสังเกตดูก็คือว่า คำว่าแค่รู้ถ้าเห็นว่ามันเป็น ตัวพูดตัวคุยตัวอวิชชาที่มันคอยพูดคอยคิดคอยคุยเรามาตลอดเวลาเนี่ย ถ้าแค่รู้เนี่ยมันเป็นการรู้ออกมาจาก ที่หลวงตาว่ามันจะต้องหยุดรู้ออกมาจากความหยุดนะฮะ เคยคุยกับพี่บิ๊กพี่บิ๊กบอกว่าจริงๆแล้วอาการที่รู้จริงๆเนี่ยมันจะต้องรู้ออกมาจากความหยุด คือเหมือนกับว่ารู้ออกมาจากความสงบ มันถึงจะเป็นการรู้ที่ถูกต้องไม่ใช่ว่า แค่บอกว่าอ่ะเห็นแล้วแค่รู้แค่รู้ มันยังไม่ใช่การรู้ที่ออกมาจาก ใจจริงๆนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในช่วง 3-4 วัน ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ กับขอโอกาสหลวงตา เมตตา นะครับ
ใจมันยังไม่สงบ ก็อย่างที่ โยมบิ๊กเขาว่า มันต้องรู้ออกมาจากใจที่สงบ ทำไมใจสงบก็เพราะว่าใจเป็นมันเป็น สุญญตาธาตุนิพพานธาตุอมตะธาตุอมตะธรรมที่แตกดับทำลายไม่ได้ เป็นวิสังขารไม่มีกิริยาการอะไรเลย มัน รู้มันออกมาจากใจแท้ใจที่สงบที่ปราศจากความปรุงแต่ง ไม่มีกิริยาการอะไร พอใจสงบแล้วมันก็จะเห็นความเคลื่อนไหวไม่ใช่สงบเพื่อไปยึดความสงบสงบ เพื่อ ใจที่สงบเนี่ยมันจะปล่อยวางความเคลื่อนไหวถ้าปล่อยวางมันไม่ได้เป็นทำกิริยาปล่อยวางใจสงบเนี่ยมันจะหลุดพ้นจากความเคลื่อนไหวภายในใจ กิริยาการภายในใจที่เป็นสังขารปรุงแต่ง ดังนั้นเนี่ย ความรู้ไม่ใช่พยายามเอาไปรู้ละปล่อยวางอะไร เมื่อใจสงบแล้วมันจึงรู้ว่าสังขารปรุงแต่งเนี่ยเป็นส่วนเกินของความสงบ และมันเป็นส่วนเกินของธรรมชาติที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิด แล้วสังขารนี่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติเกิดดับ จนถึงวาระสุดท้ายคือขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นสังขารที่ต้องดับไปหมดสิ้น เมื่อเหลือแต่ใจที่สงบที่ปราศจากความปรุงแต่ง ที่ ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ก่อนที่จะตายแล้วว่าบัดนี้ เหลือแต่ใจที่สงบแล้วไม่ยึดถือใดๆแม้แต่ไม่ยึดถือแม้แต่ใจที่สงบนั้นเป็นใจสงบที่ปราศจากการยึดถือ แล้วก็เป็นใจสงบที่รู้อะไรก็รู้ว่า ไม่ยึดถืออะไรแล้วไม่มีตัวตนไปยึดถือ ทั้งสังขารและวิสังขาร หรือว่าไม่มีตัวตนไปยึดถือใจ มันเป็นความสงบที่รู้แจ้ง ออกมาจากความสงบเนี่ยออกมาจากใจนั่นแหละ แต่ใจของท่านน้อมเนี่ยมันยังไม่สงบพอ มันมีความ ปรุงแต่งวุ่นวาย หลงไปกับความปรุงแต่งวุ่นวาย มัน คือมันมีเรื่องให้คิดเยอะเดี๋ยวจะแก้ไง คือมันมีเรื่องให้คิดเยอะถนอมอะ มีเรื่องให้คิดเยอะ ซึ่งเราก็บอกไปแล้วเนาะ คือมันมีเรื่องให้คิดเยอะเรื่อง เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเรื่องธุรกิจเรื่องโควิดเรื่องครอบครัวเรื่อง นี้เรื่องนั้นเรื่องนี้มันเลยมีเรื่องให้คิดเยอะ แล้วเราคิดอะไรเราว่าเรารู้เรารู้เรารู้แต่ความจริงเนี่ยมันไอ้ที่รู้เนี่ยคือมันเป็น รู้ที่มันไหล เป็นรู้ที่เป็นปรุงแต่งไม่ใช่เป็นรู้ที่เป็นธรรมธาตุ มันเหมือนกับว่าเราคิดอะไรก็รู้หมดเราคิดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้ แต่มันเหมือนเนี่ยการรู้เช่นนี้มันเหมือนว่า ความคิดปรุงแต่งผู้คิดปรุงแต่งกับผู้รู้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันอยู่บนรถไฟความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดปรุงแต่งไป มันก็รู้ว่าเราคิดปรุงแต่งอะไรไป แต่แท้จริงอ่ะที่เรารู้ว่าเราคิดปรุงแต่งอะไรเนี่ย คือไอ้ผู้ที่คิดปรุงแต่งกับไอ้ที่รู้ว่าเราคิดปรุงแต่งเนี่ยแท้จริงมันอยู่ในตัวเรา มันไม่ได้แยกกันมันอยู่ในตัวเราไม่ใช่ว่าเราพยายามไปแยกออกจากตัวเราแต่มันคือมันรวมกันอยู่มันรวมกันอยู่บนรถไฟความเร็วสูงคือมันเคลื่อนที่ทั้งคู่ ไอ้ผู้รู้ก็คิดปรุงเป็นฝ่ายคิดปรุงแต่งไปเหมือนกัน เลยมันเลยรู้ว่าความคิดปรุงแต่งแต่ไอ้ผู้รู้เนี่ยก็คิดปรุงแต่งด้วย ผู้รู้ก็คิดปรุงแต่งด้วยผู้รู้ก็คิดปรุงแต่งด้วยว่าไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ ผู้รู้มันก็คิดปรุงแต่งตลอดเวลาว่าไอ้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นไอ้นี่นะตัวนี้เป็นสังขารโอ้เรารู้แล้วโอ้ตัวนี้อันนี้เป็นสังขารใน ปฏิจจสมุปบาทอันนี้เป็นสังขารในขันธ์หน้าโอ้อันนี้เราหลงอีกแล้วหลงเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทแล้วนี่เมื่อไหร่จะเป็นสังขารในขันธ์หน้าที่มีความพยายามพยายามพยายามที่จะรู้ให้เป็นสังขาร ในขันธ์หน้าไม่เป็นรู้สังขารในขันธ์หน้าไม่เป็นรู้สังขารในปฏิจจสมุปบาท มันก็วนนะ เอาตัวนี้เข้าไปเป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทอีกแล้วอันนี้เป็นสังขารในขันธ์หน้าอ๋ออันนี้เป็นรู้ปรุงแต่งอีกแล้วอ๋ออันนี้เป็นธรรมชาติรู้เลยวนอยู่เนี่ยวนอยู่ในความคิดความปรุงแต่ง เพราะรู้มันก็เลยปรุงแต่งตลอดเวลา เราเห็นภายในจิตใจของถนอมเนี่ยมันวุ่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 น วุ่น โลกกับธรรมผสมกัน โลกก็วุ่น มีเรื่องให้คิดวุ่น แล้วก็แถมบวกกันไปกับวุ่นกับการประพฤติปฏิบัติธรรมวุ่นกับการหาหนทางนิพพาน หาทางพ้นทุกข์ มันเลยกลายเป็นว่า มีแต่ความคิดปรุงแต่งหลงคิดปรุงแต่งหลงคิดปรุงแต่งทั้งทางโลกและทางธรรม เพียงแต่ว่าตอนมาใหม่ๆอ่ะมันคิดหนัก ปรุงแต่งหนักปรุงแต่งมาก อยู่ๆไปก็ การคิดปรุงแต่ง ทั้งทางโลกและธรรมก็น้อยลงปานกลาง ตอนใกล้ๆจะกลับเนี่ยมันก็อยู่มันอยู่หลายวันแล้วก็เข้าใจธรรมฟังธรรมมันก็ยิ่งสงบ แต่การคิดการปรุงแต่งมันรู้สึกสงบใจสงบขึ้น แต่หลวงตาเห็นว่าเนี่ยในความสงบของถนอมเนี่ย มันเป็นความสงบแค่ผิวหน้าน้ำทะเลแต่มันมีคลื่นใต้น้ำ พร้อมที่จะก่อตัว ระเบิดมาถึงผิวหน้าน้ำตลอด ใช่ไหม มันใช่เป็นความสงบแท้ที่มันปราศจากไม่อาจจะปรุงแต่งได้มันเป็นธรรมธาตุแท้ที่มันไม่อาจปรุงแต่งได้เพราะมันเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นธรรมธาตุที่เป็นสุญญตาปรุงไม่ได้แต่ ถนอมเนี่ยไอ้ที่เป็นรู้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 ของถนอมเนี่ยเป็นความปรุงแต่งเป็นคลื่นใต้น้ำ
ก็คือมันยังเป็นความสงบที่ว่าเป็นแค่ผิวเผินที่ผมรู้สึกก็คือว่ามันยังไม่ใช่ตัวสงบแท้จริงไปถึงตัวใจ จริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่มันยังไม่ถึงก้นบึ้งหัวใจที่มันสงบแท้ ที่เป็นสงบธรรมชาติที่ไม่ได้มีใครไปปรุงแต่งมันสงบเป็นสงบโดยธรรมชาติ แต่มันเป็น ความสงบที่น้ำทะเล แล้วพออยู่นานๆอยู่กับหลวงตานานๆก็ จากผิวน้ำทะเล มันก็สงบไปถึงกลางๆน้ำทะเล ลึกลงไปสงบลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ใต้ส่วนลึกที่สุดมันไม่ได้เป็นความสงบ มันเป็นคลื่นใต้น้ำคลื่นใต้ท้องทะเล มันเหมือนกับเป็นคลื่นสึนามิที่ก่อตัวใต้ท้องทะเลที่พร้อมจะก่อตัวขึ้นมาบนผิวน้ำ
อันนี้ในทางปฏิบัติหลวงตา จะชี้แนะยังไงครับว่า
ก็ต้องเห็นไอ้ความที่มัน เนี่ย อย่าไปดูตรงความสงบ ก็คือ มันสงบยังไงอ่ะให้ไปวางความปรุงแต่ง เรื่อยไปไม่ว่าจะสงบละเอียดขนาดไหนมันก็จะมีความปรุงแต่ง ที่อยู่เป็นคลื่นใต้น้ำ อยู่ตลอดเวลา ก็ปล่อยวางคลื่นใต้น้ำตลอดเวลาคือสงบเพื่อสิ้นยึดคลื่นใต้น้ำที่ปรุงแต่ง แต่ที่ผิดคือ ผิดพลาดคือเราพยายามไปปฏิบัติเพื่อไปหาความสงบ ไปดูความสงบเพื่อไปเอาความสงบอันนี้ผิดพลาด มันต้องอาศัยความสงบเดิมเนี่ยมันสงบใจมันสงบเหมือนกับว่า มันสงบที่ผิวหน้าน้ำทะเล มันสงบ เมื่อ สงบแล้วมันก็จะเห็นความปรุงแต่ง สมมติว่าในใจเปรียบเหมือนเป็นอาการของใจสภาวะใจทั้งหมดเปรียบเหมือนน้ำทะเลนะ เปรียบเหมือนน้ำทะเล น้ำทะเลเนี่ย พอตอนแรกผิวหน้าน้ำทะเลสงบ พอผิวหน้าน้ำทะเลคือใจมาอยู่หลวงตาใหม่ๆเนี่ยมันก็เริ่มสงบ พอสงบแล้วเนี่ย ก็อาศัยความสงบเนี่ยเป็นผู้ปล่อยวาง เห็น ว่าในความสงบเนี่ยมันมีความปรุงแต่ง มันก็ยังปรุงแต่งเยอะอยู่ตอนใหม่ๆแต่พออยู่แค่หลวงตาแล้วมันก็เริ่มใจสงบ เราก็เอาความสงบนั่นแน่เป็นตัวปล่อยวางความปรุงแต่งไม่ใช่ตัวเราไปปล่อยวางนะความสงบเนี่ยมันจะเห็นความปรุงแต่งได้ดีขึ้นเพราะสงบเนี่ยมันจึงเห็น ความปรุงแต่งได้ชัดเจน พอความสงบเห็นปรุงแต่งได้ชัดเจนก็ คือไม่ไปอะไรอะไรกับความปรุงแต่ง ใจมันก็จะสงบละเอียดไปเรื่อยคือไม่ไปอะไรอะไรกับความปรุงแต่งใจมันก็สงบไปเรื่อยๆเพราะมันสงบแล้วมันเห็นความปรุงแต่งที่ละเอียดไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเมื่อละเอียดเข้าไปเรื่อยๆใจมันก็จะสงบมากขึ้นไปเรื่อยๆพอใจสงบมากขึ้นไปเรื่อยๆไอ้ใจสงบเนี่ยมันก็จะไม่ไปอะไรอะไรกับไอ้ธรรมชาติที่ปรุงแต่ง มันยิ่ง สงบไปอีกถ้ามันสงบแล้วมันไม่ไปอะไรกับความปรุงแต่งมันพอมันยิ่งสงบมันก็ยิ่งเห็นความปรุงแต่งละเอียด เมื่อมันยิ่งเห็นความปรุงแต่งละเอียดแล้วมันไม่ไปอะไรกับความปรุงแต่งละเอียด ใจมันก็ยิ่งเป็นความสงบที่ละเอียด พอยิ่งเป็นความสงบที่ละเอียดเนี่ย สงบเพื่อปล่อยวางความปรุงแต่ง ไม่ใช่สงบเพื่อไปยึดความสงบ สงบเพื่อปล่อยวางความปรุงแต่งเพื่อเห็นความปรุงแต่ง ในความสงบมันจะสามารถเห็น ความคิดความปรุงแต่งเนี่ยมันละเอียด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 เพราะว่ายิ่งสงบละเอียดมันจะเห็นความคิดความปรุงแต่งละเอียดเข้าไปอีกละเอียดเข้าไปอีก แต่สงบเนี่ยไม่ใช่ไปยึดความสงบ สงบเพื่อ เห็นความปรุงแต่งละเอียดแล้วสิ้นยึดถือความปรุงแต่งที่ละเอียดใจมันก็ยิ่งสงบละเอียด เพราะมันปราศจากไปหลงกับความปรุงแต่งที่ละเอียดใจมันเลยยิ่งสงบละเอียด พอใจมันยิ่งสงบละเอียดมันก็เห็นความคิดความปรุงแต่งที่ละเอียดเข้าไปอีก ตอนนี้เมื่อใจมันสงบละเอียดมันก็เห็นความคิดปรุงแต่งละเอียดมันก็จะไม่ไปอะไรอะไรกับความคิดปรุงแต่งละเอียดใจมันยิ่งสงบเข้าไปอีก สงบลึกเข้าไปอีก แล้วมันก็จะเห็นความปรุงแต่งในความสงบลึกเนี่ยละเอียดยิบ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 จนเป็นกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดิกแทบจะไม่เรียบไม่เห็นว่าเป็นความคิดเลย มันมีอาการกระเพื่อมไหวๆกิ๊กกิ๊กจุกกิ๊กจุกกิ๊กจุกกิ๊กพยายาม วิเคราะห์หาทางหานิพพานอะไรยังมันไม่รู้ เนี่ย ตอนนี้ใจมันสงบแล้วมันก็เห็นว่าเนี่ยมันส่วนเกินของความสงบความปรุงแต่งเนี่ยมันก็จะไม่ไปอะไรอะไรกับความปรุงแต่ง ใจไอ้มันก็ยิ่งความสงบเข้าไปอีก เนี่ย ก็ไปอย่างเงี้ยจนตลอดสายจนกระทั่ง มันเห็นจนกระทั่งความปรุงแต่งเนี่ยจนละเอียดจนกระทั่งเป็นเหมือนกับเป็นละเอียดเป็นปรมาณูเป็นผุยผงยังไงก็ตามมันเห็นหมดอะ แล้วก็ ใจมันก็หลุดพ้นจากความปรุงแต่งทั้งมวล พอใจมันหลุดพ้นจากความปรุงแต่งทั้งมวลแล้ว มันไม่ต้องมาเหมือนกับมา รู้เห็นความปรุงแต่งแล้วก็จะต้องละความปรุงแต่งอะไรอีกแล้วมันก็คือว่ามันไม่หลงอีกแล้ว ไอ้ที่ขั้นรู้เห็นเนี่ยมันยังมีโอกาสหลง แต่เมื่อมันเป็นความที่ปราศเข้าไปจนถึงธรรมชาติที่สิ้นความปรุงแต่งแล้ว เป็นความสงบที่ปราศจากความปรุงแต่งแล้วมันเป็นนิพพานแล้วมันก็จะ ไอ้ที่จะต้องมา สิ้นยึดถือความปรุงแต่งเนี่ยคอยรู้คอยถ้าเดี๋ยวจะหลงอีก ถ้ารู้อะไรความปรุงแต่ง ถ้าไม่รู้อะไรเป็นความปรุงแต่งสงบรู้สงบเพื่อรู้ความปรุงแต่งสงบเพื่อรู้แต่มันก็หน้าที่เนี้ย ไอ้ภาระพวกนี้มันก็หายไปเลย เพราะว่ามันไปถึงธรรมชาติที่มันไม่ปรุงแต่งนะไอ้ธรรมชาตินั้นเนี่ยมันจะธรรมชาติที่ใจไม่ปรุงแต่งถึงธรรมชาติใจไม่ปรุงแต่งเนี่ยมันจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งเอง มันเป็นนิพพานเมื่อนิพพานแล้วมันก็จะไม่ภาระหน้าที่ทั้งหมดทั้งใจมันก็จะหมดไป ตอนนี้ หลวงตาพูดในภาคปฏิบัติโดยไม่เอาภาษาธรรมะ มาปนทีนี้ถ้าจะเอาภาษาธรรมะมาปนในการอธิบาย เรื่องนี้หลวงตามหาบัวยานสามโนพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยที่เคารพนับถือเนี่ยท่านอธิบายไปแล้วคือ ใจสงบไม่ว่าจะสงบในขั้นไหนตั้งแต่ ใจสงบเปรียบเป็นน้ำทะเลเนี่ยสงบตั้งแต่ผิวน้ำทะเลแล้วสงบละเอียดลึกไปเรื่อยสงบละเอียดลึกไปเรื่อยๆเนี่ยใจในส่วนใจสงบเรียกว่าสมาธิ แล้วก็ส่วนที่เห็นสังขารปรุงแต่งในความสงบแล้วสิ้นยึดถือสังขารปรุงแต่งในความสงบแต่ละขณะจิต ยิ่งสงบยิ่งเห็นสังขารได้ละเอียดเท่านั้นแล้วก็สิ้นยึดถือสังขารได้ละเอียดเท่านั้นเรียกว่าปัญญา ท่านเลยใช้คำว่า ตอนที่สงบผิวหน้าสงบแค่ผิวหน้าน้ำทะเลก็จะเห็นสังขารหยาบๆสังขารปรุงแต่งในใจหยาบๆที่ผิวหน้าน้ำทะเล ใจที่สงบผิวหน้าน้ำทะเลเรียกว่าสมาธิ แล้วก็เพราะจิตเป็นสมาธิสงบได้จิตใจสงบได้ ในขั้นแค่ระดับน้ำผิวน้ำทะเล แล้วก็สามารถเห็นสังขารปรุงแต่งในความสงบแล้วก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นสังขารปรุงแต่ง นั้นไปได้คือมันจะถ้าปล่อยวางสังขารปรุงแต่งได้แล้วมันจะไม่ย้อนเอาสังขารปรุงแต่งมาปล่อยวางมายึดถือความสงบอีกเพราะว่าปล่อยวางความปรุงแต่งได้แล้ว คือรู้ว่าอะไรเป็นความปรุงแต่งในความสงบแล้วมันก็สิ้นยึดถือความปรุงแต่งในความสงบ ไอ้ความมันจะไม่ย้อนเอาความสงบมายึดถือไอ้ความปรุงแต่งมายึดถือความสงบอีกและมันก็จะไม่มีผู้หลงไปกับความปรุงแต่ง เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ท่านก็เรียกว่าอย่างเนี้ย สมาธิอบรมปัญญาเพราะใจอ่ะมันสงบมันเลยมีปัญญาที่จะรู้เห็นสังขารในความสงบแล้วก็สิ้นยึดถือสังขารในความสงบเรียกว่าปัญญา เป็นผู้มีปัญญารู้เห็นสังขารแล้วก็ปล่อยวางสังขารได้ เมื่อรู้เห็นสังขารปล่อยวางสังขารได้ มันเป็นความสงบแล้วก็ปล่อยวางสังขารในขั้นระดับผิวน้ำทะเล ใจมันก็ยิ่งสงบละเอียดลงไปใต้ก้นท้องทะเลอีก แต่มันยังไม่ถึงก้นหรอกมันก็แค่ค่อยๆลงไปอีกระดับหนึ่งลึกลงไปอีก เมื่อใจมันสงบละเอียดลึกไปอีกก็เรียกว่าสมาธิแต่เป็นสมาธิที่ละเอียดขึ้น เพราะ มีสมาธิละเอียดขึ้น มันก็เลย ขั้นสมาธิอบรมปัญญาคือ มีปัญญาเห็น สังขารปรุงแต่งในความ สงบที่ละเอียดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ หลุดพ้นหรือสิ้นยึดมั่นถือมั่น สังขารในความสงบนั้นได้ ละเอียดขึ้นเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา แต่พอเพราะเหตุที่ปล่อยวางสังขารได้ใจมันเลยยิ่งสงบละเอียดลึกไปเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ เมื่อใจ สมาธิมันละเอียดสงบลึกลงไปถึงก้นทะเลอีกด้วยอำนาจของปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิพอมีสมาธิมันก็เลยเห็นสังขารละเอียดแล้วก็สิ้นยึดถือสังขารละเอียดได้ ในขั้นระดับของสมาธิที่ลึกลงไปเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา เมื่อปัญญาปล่อยวางสังขารที่ละเอียดระดับนั้นได้ มันก็เลยยิ่งทำให้ใจเนี่ย สงบลึกลงไปอีก เรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ พอปัญญาอบรมสมาธิ สมาธิมันละเอียด ลงไปมันเลยเห็นสังขารที่ละเอียดในขั้นระดับของสมาธิที่ละเอียด แล้วมันก็เลยปล่อยวางสังขารในละเอียดในขั้นนั้นได้อีกเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา มันจะคู่ตีคู่กันไปอย่างเนี้ยตลอดสายจนถึงที่สุดแห่งมรรคผลนิพพาน ภาระ การบัตรเช่นนี้ก็หมดแล้วเรียกว่าเสร็จกิจหรือว่างานทางใจหมดแล้ว เข้าใจไหม แต่เนี้ยเรามาวิเคราะห์ตัวเราเองว่า มันผิดพลาดตรงไหน
จริงๆผมว่าที่อย่างที่หลวงตาว่าจริงๆก็คือว่า ไอ้ ความสงบเนี่ยมันยังไม่ได้ลงไปสงบอย่างที่หลวงตาอธิบายเลย มันยังอยู่กับความ ปรุงแต่งมีความปรุงแต่งอยู่ถึงแม้ผมจะเห็นว่ามันมีความสงบอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าอย่างที่หลวงตาว่ามันเป็นผิวน้ำเป็นผิวน้ำจริง ก็คือว่าจริงๆมันยังไม่ใช่ความสงบแท้จริงที่หลวงตาหมายถึงที่หลวงตาอธิบาย มันจะต้องไปอีกก็คือว่าที่หลวงตาว่า พอมีความสงบเนี่ยก็คือ ใช้ปัญญาเห็นว่าความปรุงแต่ง ในความสงบอันนี้ มันก็ยังไม่ใช่เป็นความสงบที่แท้จริง ก็ปล่อยวางตัวนี้ลงไปมันก็จะเป็นความสงบที่ลึกลงไป ขณะที่ความสงบลึกลงไปเนี่ยมันก็ยังมีความปรุงแต่งที่หลวงตาที่เราละเอียดขึ้นไปอีก ก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ แต่คราวนี้ในขั้นสุดท้ายนี่หลวงตาหมายถึงว่ามันจะไม่มีความปรุงแต่งในความสงบนั้นอีกแล้วเลยครับหรือยังไงหลวงตา
ไม่ มันจะไม่มีความปรุงแต่งในปฏิจจสมุปบาทที่หลงไป มันแต่มีแต่ความปรุงแต่งของขันธ์ห้าที่ยังไม่ตายแต่ใจอ่ะมันเป็นนิพพานไปแล้ว ความสงบที่มันเป็นสงบโดยธรรมชาติที่เรียกว่านิพพานธาตุไปแล้วอย่างถาวร แต่ขันธ์ห้ามันยังไม่ตายยังปรุงแต่งอยู่ แต่ความหลงไปอ่ะเป็นอัตตาตัวตนที่หลงไป ยึดถือความปรุงแต่งเนี่ย ที่เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานหรือว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง คือปรุงแต่งด้วยผลักดันออกมาจากอัตตาตัวตนไม่มีอีกแล้วสิ้นไปแล้ว แต่แม้แต่ปรุงแต่งเป็นสิ้นอัตตาตัวตนในปฏิจจสมุปบาทไม่มีแล้ว ใจนิพพานแล้วแต่สังขารในขันธ์ห้าที่มันปรุงแต่งอยู่ในใจนิพพานเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าแต่ไม่มีการปรุงแต่งไปจากอัตตาออกไปจากอัตตาตัวตนอีกแล้วเพราะมันสิ้นยึดถือเป็นอัตตาตัวตนแล้ว
ก็คือมันปรุงเป็นสังขารขันธ์ห้าปรับตามปกติ แต่ไม่ได้ไปถึงเป็นอวิชชาเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วมันเห็นความปรุงแต่งยึดถือไปจนหมดทุกหน้าแล้ว มันสิ้นยึดปรุงแต่งยึดถือเป็นอัตตาตัวตนแล้วมันเห็นว่าความปรุงแต่งยึดถือเป็นอัตตาตัวตนเป็นสังขารปรุงแต่ง การความแต่งยึดถือเป็นอัตตาตัวตนทุกปัจจุบันขณะเป็นตัวเราเป็นของของเรามันเป็นสังขารปรุงแต่งมันไม่ใช่ใจที่สงบ ที่เป็นธรรมชาติเป็นนิพพานธาตุ เพราะฉะนั้นนิพพานธาตุมันไม่ใช่จิตอวิชชา ที่ปรุงแต่งยึดถือเป็นอัตตาตัวตนเห็นว่าไอ้จิตวิชาเนี่ยมัน กับใจที่ เป็นนิพพานธาตุมันคนละเรื่องละราวกันเลยมันคนละอันกันคนละชุดกัน
คราวนี้ที่หลวงตาอธิบายว่า สมมติว่าเราละตัวหยาบๆจากข้างบนลงมาเรื่อยๆเนี่ยฮะ ถ้าเราละเอียดลงมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวหยาบจะไม่มีแล้วหรือว่ามันอาจจะกลับไปเป็นตัวหยาบได้อีกถ้าเราลงมาเป็นละเอียดแล้วเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันก็ยังหลงแต่มันหลงได้ไม่นานมันไม่ใช่ไปหลงเลยเพราะมันยังไม่นิพพาน คือ เช่น ตอนที่ไปปล่อยวางระดับที่สงบขั้นผิวน้ำ แล้วก็ปล่อยวางสังขารได้หยาบๆขั้นผิวน้ำเนี่ย มันก็คือพ้นจากความหลง 100% เปรียบอะนะ ตอนนี้พอมันไปถึงระดับหนึ่ง 1 ใน 4ของระดับผิวน้ำเนี่ย ความที่เคยหลง 100% เนี่ยหลงไปกับสังขารปรุงแต่ง 100% เนี่ย ในตอนหนึ่งวันเปรียบอะนะเปรียบเหมือนหนึ่งวันใน 100% ที่หลงไปกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเรียกว่า 100% การหลงไปกับสังขารปรุงแต่ง 100% เนี่ยมันจะหายไป1 ใน 4เรียกว่าเป็นธรรมขั้นโสดาบัน พอถึงธรรมขั้นโสดาบันแล้วแม้แต่จะมันก็ยังไม่ได้ว่าสิ้นหลงเพราะเป็นนิพพานอยู่ไง มันยังหลงตั้ง 75% ดังนั้นความหลงยังมีอยู่ แต่หลงน้อยลง ตอนนี้ก็ สมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิไปเรื่อยไปอย่างเงี้ยตลอดเวลามันก็ความหลงมันก็จะน้อยลง หลงปรุงแต่งยึดถือเป็นอัตตาตัวตน แล้วผลักดันออกมาจากเอาอัตตาตัวตนไปคิดไปปรุงไปพูดไปกระทำที่ผลักดันออกมาจากอัตตาตัวตนเนี่ย มันก็จะน้อยลงไป 50% มันน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงระดับ 50% เปรียบเหมือนว่าที่ผิวน้ำทะเลจนถึงก้นทะเลเนี่ย100 มันลงไป1 ใน 4แล้ว ที่หลงอยู่ถือไป1 ใน 4ก็โสดาบันเป็นธรรมขั้นโสดาบันไม่ใช่ตัวเราบรรลุโสดาบันนะเป็นธรรมขั้นโสดาบัน แล้วก็พอมัน ลงไปใต้ท้องทะเลระดับครึ่งหนึ่ง2 ใน 4 50% ความหลงอ่ะ มันก็จะเหลืออีก50ที่หลงไปแล้ว50เรียกว่าเป็นธรรมขั้นสกิทาคามีหรือสกทาคามี แล้วมันก็ สมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิที่หลงไป 75% มันก็ลงไป3 ใน 4ของน้ำทะเลของใจ แล้วเนี่ยมันก็จะบรรลุขั้นอนาคามี เป็นธรรมขั้นอนาคามี แต่เห็นไหมว่ามันยังมีหลงอีก อนาคามียังหลงอีก25% ไม่ใช่ว่าไม่มีหลง จนถึงเป็นพระอรหันต์แล้ว ในระหว่างอนาคามีจนถึงพระอรหันต์เนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆไหลๆไป สมาธิอบรมปัญญาอบรมปัญญาสมาธิไปสมาธิอบรมปัญญาปัญญาอบรมสมาธิละเอียดเข้าไปเรื่อยอันนี้ละเอียดถึงที่สุดแล้วในขั้นอนาคามีไปถึงอรหันต์เนี่ย จนถึงอ่ะ 100% ไม่หลงแล้ว สิ้นหลงเลยตอนนี้ 100% พอ 100% แล้วบรรลุอรหันต์แล้ว ไม่มีแล้วความหลงไม่มีแล้วหลงไม่เป็นสังขารเป็นจิตจตุบาทคือหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนแล้ว ไม่มีตัวตนมีแต่สังขารปรุงแต่งในขันธ์ห้ากับใจที่ เป็นนิพพานธาตุมันจะคู่กันอย่างเงี้ย แต่ความหลงในใจที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนเป็นตัวเราเป็นของของเรามันหายเรียบไปหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีการหลงว่ากลับคืนอีก แต่ขันธ์ห้ายังมีอยู่ สังขารในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันยังมีอยู่จนกว่าจะสิ้นอายุขัยก็ตายตายก็เหลือแต่ใจที่เป็นนิพพานธาตุที่ไม่ได้เป็นใจใครไม่ได้เป็นใจของเรา เป็นธรรมธาตุรู้เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม เป็นธรรมธาตุเป็นธาตุของธรรมเป็นธรรมของธาตุ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมของธรรมชาติไม่ได้เป็นของของใครเรียกว่าธรรมธาตุ
นี่หลวงตาหมายถึงว่าสมมุติว่ามันมีความสงบลงไปตรงที่ 25% ที่หลวงตาอธิบายเนี่ย มันจะไม่กลับมาเป็นศูนย์หรือว่า มันก็คือมันพ้นตรง 25% ไปแล้วเนี่ยมันจะมีแต่ลงไปละ มันจะไม่ไปพ้นกลับมากลายเป็นศูนย์หรือว่ากลับเป็น 5% ข้างบนอะไรอย่างนี้คือมันพ้นแล้วมันจะไหล ของเป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ไอ้ความหลงยังไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นใน พอพระโสดาบันแล้วมันปิดอบายแล้ว พอทำรู้ขั้นพระโสดาบันอบายมันปิดไปโดยอัตโนมัติไม่ตกอบายแล้วมันไม่หลงมากลับมาจนถึงอบายแล้ว แล้วก็พอถึงสเกคานาคามีมันก็ไปเรื่อยมันก็ไหลไปเรื่อยเรียกว่าเขาเรียกว่าตกกระแสแล้วไง มันตกกระแสมันไหลเข้าสุญญตาอย่างเดียว เหมือนธรรมจักรที่อยู่หลังพระประธานเนี่ยตรงกลางธรรมจักรมันเป็นสุญญตาใช่ไหมตรงกลางธรรมจักรเป็นรูกวงเป็นสุญญตา จะหมุนเข้าหาสุญญตาอย่างเดียว ก็เรียกตกไหลเข้าหากระแสแล้วตกกระแสออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้แล้วถึงจะไป หลง หลงแต่ก็หลงไม่นานแป๊บเดียวก็ต้องคืนตัวแล้วบอกเบื่อโลกไปหลงไม่นานก็ต้องกลับแล้ว กลับคืนเพราะว่ามันถูกทำดูดเข้าไปแล้ว ไม่ใช่จะไม่หลงนะ ก็หลงไปอ่ะแต่ มันก็หลงไปยังไงอ่ะมันก็ ไม่ทิ้งธรรม อย่าง นางวิสาขาเนี่ยบรรลุพระโสดาบันแล้วตั้งแต่7 ขวบ ก็ยังแต่งงานมีลูกมีหลานตั้งเยอะแยะนางวิสาขาเนี่ย แต่จะแต่งงานมีลูกหลานยังไงก็ตามเนี่ยแต่ความศรัทธาในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอันเนี้ยไม่เคยหายไปจากใจถึงจะหลงโลก เพราะว่ายังแค่เป็นพระโสดาบัน จะมีกิเลสในทางโลก เหมือนไม่เดียวยังเป็นอรหันต์เนี่ยก็ยังมีกิเลสในทางโลกมีลูกมีหลานตั้งเยอะ แต่ ความที่ใจเนี่ย ถึงแล้วซึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทำขั้นเนี้ยไม่กลับคืนจากความที่เสื่อมศรัทธาจากพระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิไม่มีเสื่อมศรัทธาแล้วแต่ยังมีกิเลส แต่ความเสื่อมศรัทธาเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นโสดาบันเนี่ย คือ ความศรัทธาในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยไม่มีวันเสื่อมศรัทธาแล้วเพราะว่ามันเป็นอมตะอันนี้เหมือนกันว่า มัน ไม่เสื่อมเลยไม่มีเสื่อมเลย ใครจะมายุยังไงก็ไม่เสื่อม เพราะว่ามันเป็นธรรมขั้นที่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเหมือนกับเป็นถาวรไปแล้ว มันไม่มีเสื่อม เพราะว่า ถ้ามันถึงธรรมระดับนี้มันจะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับ มันเป็นอะไรเหมือนกับเป็นข้อบัญญัติของธรรมนี่แหละคือธรรมอันเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องไปทำอย่างนี้ถาวร คือกิเลสนะไม่ได้วัดเอาตรงกิเลส แต่ว่าตรงนี้ถ้าเป็นโสดาบันคือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิคือ ถึงแล้วซึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิคือมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันสูงสุด ที่พึ่ง อย่างอื่นนอกจากนี้ไม่มี ใจไม่มีเสื่อมศรัทธาจาก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเลย เพราะนี้ไม่มีเสื่อม แต่ยังมีกิเลสได้ วัดตรงใจเสื่อมจากศรัทธา ไม่ได้ทำก็โสดาบัน ดังนั้นถ้าใครเนี่ย ปฏิบัติธรรมถึงขั้นที่ใจอ่ะไม่เสื่อมศรัทธาจากพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อันเนี้ย แม้แต่เขามีกิเลสแต่เขาก็บรรลุโสดาบันแล้ว